สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือนสำหรับดวงนักสัต์จีนประจำเดือนพฤษภาคม2568สำหรับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในผู้ที่เกิดปีขานกลับมาพบกันอีกครั้งกับคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมเดือนนี้ก็ได้ผ่านช่วงเทศกาลหยุดยาวหรือว่าวันสงการกันมาแล้วหลายคนได้ไปฉลอง ได้กลับภูมิลำเนาหรือว่าได้เดินทางก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกันเยอะครับแต่พอมาถึงเดือนพฤษภาคมนี้เรื่องรายจ่ายหนักๆก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้วเป็นเดือนที่พ้นเรื่องรายจ่ายก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองกันเยอะแล้วครับเดือนนี้แล้วก็อาจจะเก็บเงินได้มากขึ้นด้วยก็เป็นเดือนที่จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างได้เริ่มต้นเก็บเงินเก็บทองเพราะหลายคนอาจจะเงินหมดในช่วงสงการที่ผ่านมาก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่มต้นเก็บกันใหม่เดือนนี้ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านและเป็นเดือนที่ดีสําหรับคุณที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เด่นมากๆครับในเรื่องของการงานการค้ากิจการจะเป็นเหมือนจุดที่คุณจะได้เริ่มต้นได้เปลี่ยนแปลงได้ขยับขยายไปสู่จุดใหม่ๆซึ่งระยะน,นี้ดวงชะตาสําหรับคนที่ทํางานประจํารับราชการมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นปรับตําแหน่ง หรือว่าโยกย้ายงานไปรับหน้าที่ใหม่ๆซึ่งจะเป็นจุดที่ดีมากครับเป็นจังหวะที่จะทําให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าขึ้นซึ่งเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยครับเรื่องของการงานเด่นมากๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายเรื่องตําแหน่งหน้าที่การงานใครที่หวังเลื่อนขั้นปรับตําแหน่งหรือว่าโยกย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนกอย่างใครที่ทําเรื่องมานานระยะน,นี้ก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีครับหรืออย่างบางคนที่ตกงาน ก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ในช่วงเร็วๆนี้ครับหรือบางคนเบื่อที่ทํางานเก่าอยากจะขยับขยายหางานใหม่เปลี่ยนไปทําอะไรใหม่ๆบ้างช่วงเดือนนี้ก็เป็นจังหวะที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงหากคุณได้วางแผนจะไปสมัครงานเปลี่ยนงานใหม่ในตําแหน่งที่สูงขึ้นอย่างบางคนทํางานที่เก่าเป็นพนักงานทํางานมานาหลายปีตําแหน่งไม่ขยับก้าวหน้าไปไหนถ้าระยะนี้เปลี่ยนงานแล้วไปสมัครงานในตําแหน่งหัวหน้าในระดับที่สูงขึ้น ระยะนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานสมใจครับซึ่งใครที่ทำงานมานานหลายปีตำแหน่งไม่ขยับก้าวหน้าหัวหน้าไม่ค่อยผลักดันไม่มีโอกาสก้าวหน้าบางคนก็ได้รับผิดชอบงานเยอะมีงานให้ทำมาเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ยอมเลื่อนขัน้นไม่ยอมปรับเงินเดือนให้แบบนี้ก็ดูไม่ค่อยเป็นธรรมซึ่งถ้าใครทำงานมานานมีประสบการณ์สูงถ้าอยากจะเปลี่ยนงานก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนไปสมัครงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าแผนกเป็นผู้บริหารถ้าคุณรู้ตัวว่าตัวเองมีทักษะมีความสามารถที่ดีก็มั่นใจไปเลยครับไม่ต้องตัวเตรียมตัวเตรียมพร้อมให้ดีกับการสัมภาษณ์กับการสมัครงานก็รับรองว่าคุณมีโอกาสจะได้งานสูงที่เดียวในช่วงระยะนี้ครับส่วนทางด้านคนทําธุรกิจการค้าซึ่งระยะนี้ก็จะเป็นระยะที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเพราะว่าดวงการงานเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็จะส่งผลทําให้ธุรกิจการงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยไม่มากก็น้อยอย่างเช่นการค้าธุรกิจที่ทําอยู่รูปแบบเดิมๆคุณก็อาจจะได้เริ่มต้นหาช่องทางใหม่ๆหาลูกค,ค้าใหม่หรือว่าเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนวิธีการทําตลาดใหม่ๆให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากขึ้นอย่างการนําเอาเทคโนโลยีเอาเครื่องทุนแรงมาใช้ก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณคล่องตัวมากขึ้นและระยะน,นี้ก็จะมีการติดต่อสื่อสาร การเจรจาก, <S <S การค้ <S <S กากันบ่อยขึ้นคุณอาจจะได้คอนเนคชันใหม่ๆได้หุ้นส่วนได้คู่ค้าหรือว่าได้เพื่อนที่ทําธุรกิจด้วยกันที่จะมาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันความรู้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ซึ่งก็จะเป็นเดือนที่ธุรกิจการงานมีการปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบงานหรือว่าเรื่องของคนเรื่องสังคมใหม่ๆจึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีสําหรับธุรกิจการงานในช่วงระยะนี้ครับและนอกจากนี้ดวงชะตาของคุณ ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือว่าไปต่างประเทศอาจจะไปติดต่อเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องธุระต่างๆซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงระยะน,นี้คุณมักจะโชคดีหรือว่าได้ข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับที่ไกลๆต่างประเทศอะไรประเภทนี้ครับรวมไปถึงทางด้านออนไลน์ด้วยก็ต้องบอกว่าคุณจะโชคดีในด้านนี้มากทีเดียวครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทํางานประจํารับราชการทําธุรกิจการค้า หรือว่าอาชีพอิสระทุกอย่างก็ล้วนต้องทําด้วยตัวเองช่วงระยะนี้อาจจะพึ่งพาอาศัยไขรไม่ค่อยจะได้หรือว่าพึ่งพาใครแล้วไม่ค่อยได้ดังใจก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราทําเองก็จะได้ผลดีมากกว่าเพราะบางครั้งเราพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปมันก็ไม่ค่อยจะส่งผลดีกับตัวเราเท่าไหร่หรือว่าทําแล้วก็ไม่ค่อยได้ดังใจทําแล้วมีปัญหาอย่างประเภทมากคนก็มากความเพราะฉะนั้นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานที่จะมีการเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสู่จุดใหม่ๆก็ขอให้คุณตั้งใจครับเพราะเดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีเป็นจุดเปลี่ยนที่สําคัญถ้าคุณตั้งใจวางแผนจะทําอะไรแล้วก็ทํามันให้เต็มที่ครับเพราะจะมีโอกาสประสบความสําเร็จเป็นไปตามที่คุณคิดไว้วางแผนไว้ไม่ค่อยมีปัญหาผิดพลาดเพราะเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆในช่วงระยะนี้ก็เริ่มลดน้อยลงครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหามากนักก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับอย่างบางคนรอๆละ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 วางแผนไว้ตั้งนานแต่ก็ไม่ได้ทํายังหาจังหวะไม่ได้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเดือนพฤษภาคมนี้เป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณจะเริ่มต้นทําอะไรใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นอย่างบางคนมีพฤติกรรมที่ทําร้ายตัวเองก็ลองกลับมาคิดไตรตรองมาคิดทบทวนดูครับว่าสิ่งที่ได้ทําที่ผ่านมา มันส่งผลดีผลร้ายกับตัวเองอย่างไรอะไรที่ดีเราก็ทำต่อไปแต่ถ้ามองแล้วอะไรที่ไม่ดีตัดได้ก็ตัดทิ้งไปครับมันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเพราะว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เรามองข้ามไปพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำไปบางทีมันอาจจะเป็นตัวฉุดลั้งที่ทำให้เราไม่ไปไหนยังวนเวียนอยู่ที่เดิมใจคิดอยากจะก้าวหน้าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้สักทีมันอาจจะติดอยู่จุดเล็กๆแบบนี้ครับก็ลองมาหากันดูครับ ว่าอะไรที่มันเป็นตัวฉุดหลังที่ทําให้เราไม่ไปไหนซึ่งเดือนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดวงเปิดทางเปิดชะตาเปิดชีวิตให้คุณได้เห็นถึงการกระทําถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมาก็ลองพิจารณากันดูให้ดีครับเพราะก็ไม่แน่ว่าถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได,ได้เริ่มต้นใหม่ในช่วงระยะนี้ต่อไปอนาคตก็อาจาจะเจริญรุ่งเรืองแบบที่คุณอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนก็เป็นได้ครับต่อไปเรามาดูที่ดวงการเงินกันต่อครับ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เรื่องเงินเรื่องทองการเงินต่างๆค่อนข้างดีมากทีเดียวครับเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงที่ดวงเปิดทางมันก็จะเปิดเรื่องเองินเรื่องทองให้มีเข้ามาเยอะขึ้นเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ไรายได้ก็จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นซึ่งอย่างบางคนอย่างที่บอกครับบางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ก็อาจจะได้ค่าตอบแทนค่าตำแหน่งมีเงินเดือนที่มากขึ้น ก็ส่งผลดีทําให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณปรับตัวดีขึ้นหรืออย่างบางคนตกงานไม่มีไรายได้เดือนนี้ถ้าคุณไปสมัครงานก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานแบบปุ๊บปั๊บรับโชคสมัครปุ๊บได้งานปับ๊บอะไรแบบนี้ครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้จากที่ไม่มีไรายได้เลยหรือว่ามีน้อยมากคุณก็จะมีะไรายได้ที่สูงขึ้นมีเงินมาหมุนมาใช้จ่ายมาซื้อของที่จําเป็นของที่อยากได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้าเรื่องรายได้กำไรผลตอบแทนก็เด่นมากๆครับระยะน,นี้การค้าการขายการลงทุนต่างๆจะให้ผลดีมีกำไรมีผลตอบแทนก็เรียกว่าได้เงินกันเยอะขึ้นครับธุรกิจเริ่มขยับเดินหน้าเริ่มคึกคักขึ้น,นอย่างลูกค้าเก่าที่หายหน้าไปนานก็มีโอกาสที่จะกลับมาอุดหนุนกันใหม่และก็อาจจะได้ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยอาจจะขยับขยาย ไปหาช่องทางใหม่ๆอย่างทำออนไลน์มากขึ้นลูกค้าใหม่ก็อาจจะมาในส่วนนี้มากขึ้นแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเงินทองต่างๆที่เข้ามาไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือว่าดวงดีแต่อย่างไรจะจะเกิดจากการทำงานเกิดจากการกระทำล้วนๆที่คุณทุ่มเทลงมือทำที่ผ่านมาก็จะส่งผลให้มีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นเพราะตามพื้นดวงชะตาของคุณแล้วคุณจะมีเงินมีทองร่ำรวยมีฐานะมั่นคง ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการกระทําเกิดจากการลงมือทําเป็นการทํางานล้วนๆครับไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแต่เกิดจากความตั้งใจของคุณเองเป็นส่วนใหญ่ครับและระยะน,นี้เรื่องเงินเรื่องทองคุณก็มีโอกาสที่จะได้จากคนใกล้ตัวญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคู่ของคนลกก็ตามซึ่งคนเหล่านี้จะมีดวงที่มาเกื้อหนุนมาเกื้อกูลกันในเรื่องของเงินทองอย่างถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินก็ให้มองหาคนใกล้ตัวไว้ก่อนครับ หรืออย่างบางคนญาติพี่น้องมายืมเงินคุณไปซึ่งระยะนี้ก็มีโอกาสที่จะเอาเงินมาคืนหลังจากที่บางคนอาจจะเลิกหวังไปแล้วเพราะว่ายืมไปนานมากไม่มีวี่แววว่าจะคืนได้แต่ระยะนี้ก็เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีครับที่คุณจะได้เงินได้ทองในลักษณะนี้และดวงชะตาในเดือนนี้ก็ยังเด่นในด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยอย่างบางคนอาจจะขายที่ขายทางไม่ว่าจะขายเอง หรือว่าเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนระยะนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากขายที่ขายบ้านจากกสังหรหัริมทรัพย์ใครประกาศขายไว้มานานระยะนี้มีโอกาสสูงทีเดียวครับพูดถึงเรื่องรายรับมาแล้วตอนนี้ก็มาดูเรื่องรายจ่ายเรื่องเสียเงินกันบ้างครับเพราะว่าดวงชะตาจะรับอย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับแต่เกณฑ์เสียเงินในช่วงระยะนี้ก็อาจจะเป็นมาจากเรื่องเก่า นี่เก่าที่ค้างจ่ายอะไรประเภทนี้ครับที่ทําให้คุณรู้สึกกังวลก็ไม่ต้องกลัวไปครับเพราะว่าเดือนนี้อย่างที่บอกว่าคุณจะมีะไรายได้มากขึ้นและเรื่องการเสี่ยงเงินเสียทองเสี่ยงเงินก้อนใหญ่เดือนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าได้จ่ายไปเยอะในช่วงเดือนที่แล้วหรือว่าช่วงสงการเดือนนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่จะได้เก็บเงินเก็บทองเก็บเงินมาใช้นี่ใช้สินบางคนอาจจะค้างจ่ายเขาไว้เยอะค้างไว้ไหลายงวดก็มีโอกาสที่จะได้จ่ายคืนกันแล้วในช่วงระยะน,นี้ครับ และเกณฑ์เสี่ยงเงินอีกด้านก็มีโอกาสที่จะมาจากคู่ครองคนรักหรือว่าเพศตรงข้ามหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวไม่ให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองซึ่งระยะนี้ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นก็ต้องฝากเตือนและเตรยียมตัวกันไว้ให้ดีครับส่วนทางด้านโชคลาภระยะนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับบางทีโชคลาภลาบลอยที่เข้ามามันอาจจะเป็นทุกขลาบเราอาจจะเดือดร้อนก่อนถึงจะมีโชคมีลาบเกิดขึ้น หรือว่าบางคนมีโชคมีลาบแต่ก็อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาได้เงินได้ทองมาก็เก็บไว้ไม่ได้นานก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายหมดเปลืองออกไปซึ่งระยะน,นี้ถ้าเป็นไปได้เรื่องสิ่งโชคสิ่งดวงทั้งงดไปก่อนได้ก็ดีครับเพราะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียมาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจําเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างครับระยะน,นี้ถ้าใครรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีจิตใจว้าวุ่นจิตใจไม่สงบหรือว่ามีเรื่องวุ่นวายในชีวิตมากมาย ก็แนะนาครับให้ลองหาเวลาไปเข้าวัดทําบุญระยะนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยดีก็ให้เน้นไปทางด้านการบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลสงฆ์ก็จะเสริมดวงให้สุขภาพร่างกายของคุณดีขึ้นหรืออย่างถ้าใครไปวัดไปทําบุญไปถวายสังฆทานก็ควรต้องมียารักษาโรครวมอยู่ในนั้นด้วยซึ่งก็จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ไว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกําเนิดโชคชะตาวาสนาพื้นดวงการงานเพื่อนดวงธุรกิจงานไหนที่เหมาะกับคุณอาชีพไหนที่ทําแล้วถูกชโชกก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงกันได้ครับรวมไปถึงเรื่องการเงินการงานโชคลาภความรักสุขภาพและเรื่องเลิกยามเลิกมงคลอย่างเลิกเปิดล้านขึ้นบ้านใหม่หรือว่าใครจะออกรถใหม่รวมถึงเรื่องการเสริมดวงสะดอกเคราะห์ต่อชะตาและเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถามอยากรู้ในเรื่องของอนาคตในเรื่องของดวงชะตาของคุณว่าจะเป็นยังไงมีพื้นดวงแบบไหนก็ลองมาปรึกษากันได้ครับโดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ